สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ทางค่ายปีกนก Honda นะครับ ก็ได้ทำการขยับตัวครั้งสำคัญในการเปิดตัว New CBR ห้าร้อย อาร์ สองพันยี่สิบสอง รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในแนวสปอร์ต full fairing รุ่นใหม่ โดยถึงแม้ว่ารูปแบบการดีไซน์ภายนอกนั้น จะยังคงอ้างอิงมาจากเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้นะครับ แต่ก็ได้มีการอัปเกรดฟีเจอร์ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ถึง สอง อย่างหลักๆด้วยกัน ส่วนแรกของ New Honda CBR ห้าร้อย อาร์ สองพันยี่สิบสอง ที่ได้รับการอัปเกรดมาก็คือดิสเบรกหน้าคู่ทรงคลื่น ขนาด สองร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตรมาให้นะครับ พร้อมกับชุดคาลิปเปอร์เบรกของ Nissin จากที่เวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ทั้งหมดตั้งแต่เปิดตัวออกมาจะเป็นดิสหน้าแบบเดี่ยวเท่านั้นครับ จึงทำให้ตัวรถนั้นมีประสิทธิภาพในการเบรกที่ดีขึ้นกว่าเดิม ส่วนต่อมาที่ถือว่าสำคัญเอามากๆก็คือ การใส่ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับ Upside Down มาให้นะครับ จากแบรนด์ Showa แบบ Big Piston ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรองรับแรงสะเทือนจากพื้นผิวให้ยอดเยี่ยมมากขึ้น ซึ่งนอกจากมันจะขับขี่ได้ดีขึ้นแล้วนะครับ ยังทำให้ภาพลักษณ์ของตัวรถนั้นดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วย นอกจากนั้นแล้วนะครับ New Honda CBR ห้าร้อย อาร์ สองพันยี่สิบสอง ยังได้มีการอัปเกรดสวิงอาร์มแบบใหม่ ที่แข็งแรงมากขึ้นแต่น้ำหนักเบาลง ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นจะมาในพิกัด สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี แบบ สอง สูบเรียง ให้แรงม้าสูงสุด สี่สิบหกจุดเก้า แรงม้าที่ แปดพันหกร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สี่สิบสาม นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที New Honda CBR ห้าร้อย อาร์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะมีให้เลือกด้วยกัน สอง สีก็คือ Grand Prix Red สีแดง แล้วก็ Matte Gunpowder Black Metallic สีดำ ส่วนประเทศไทยเรานั้น คาดว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยนอกเหนือจากรุ่นนี้แล้วนะครับ เพื่อนร่วมคลาสอย่าง New CB ห้าร้อย เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสอง และ New CB ห้าร้อย เอฟ สองพันยี่สิบสอง ก็ได้รับการอัปเกรด สอง ฟีเจอร์หลักนี้เช่นเดียวกันครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส